สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของการจบสิ้นนะคะ เรื่องของความคิดมากคิดเยอะ ความกังวลต่างๆ เรื่องของความล้มเหลวนะคะ หรือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คิดที่คาดไว้ หรือเกี่ยวกับบรรยากาศแย่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ การงานเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรค อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงรูปแบบการดำเนินงานใหม่ๆนะคะ บางรายเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเป็นพิษนะคะ ทำให้งานเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ช้าลงนะคะ อาจจะมีการขัดแข้งขัดขา หรือการที่เอามือไม่พายเอาเท้าลาน้ำก็ได้นะคะ ชาวธนูสัปดาห์นี้ก็เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงงานถ้ารู้สึกว่างานที่ทำไม่รักไม่ชอบนะคะ ก็อย่าไปเสียเวลาทำ หรือเกี่ยวกับการสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนบางคนนะคะ ในสายงานของเราก็ได้ รวมทั้งการเอาตัวรอดนะคะ จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่หากจำเป็นต้องทำนะคะ กับตำแหน่งนั้นๆ หรือสิ่งที่ทำอยู่นั้นๆนะคะ ก็เหมือนกับก้มหน้าก้มตาทำไปนะคะ ไม่อยากต่อกรกับใครเป็นต้น การเงินช่วงนี้เหมาะกับการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ ใครที่มีภาระก่อนหน้านี้ ก็เหมือนกับต้องจัดแจงเคลียร์ จะได้จบปัญหาในเรื่องของการเงินช่วงนี้ ใครที่มีลูกหนี้ มีเจ้าหนี้นะคะ ก็เหมาะกับการพูดคุยเจรจา เรื่องของเงินร่วมกันได้ สุขภาพนะคะ อาจจะพบโรคที่แฝงอยู่ โรคประจำตัวเกิดขึ้น อาจจะเป็นโรคจากกรรมพันธุ์ หรือเป็นสิ่งที่ไม่เคยเปิดเผย ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการตรวจเช็คสุขภาพประจำปี บางราย เกี่ยวกับการเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายของคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องได้ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้ามีการเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้อย่าเพิ่งผีผามนะคะ หรือ เอ่อ เกินร้อยเกินไปนะคะ จะทำให้ผิดหวัง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คู่ไหนที่ไม่ไหว ก็เหมาะกับการแยกย้าย การสิ้นสุดความสัมพันธ์ หรือการพูดจาเจรจากันนะคะ เพื่อประคับประคองสถานการณ์ร่วมกันในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ